สวัสดีค่ะ อ้าว มาใครที่อยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเอง อยากจะได้อาชีพ อยากจะได้เขาเรียกอะไรนะ หาอนาคตให้กับตัวเองนะคะ นะ เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนาะทิพย์ก็เอาสาระความรู้ดีๆนะคะสำหรับคนที่อยากจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะ ก่อนอื่น เขาเรียกอะไรดีอะ ขอเก็บค่าลงคอร์สเรียนก่อน <laughs> ช่วยทิปแชร์ออกไปก่อนนะช่วยทิปแชร์ออกไปก่อน เดี๋ยวนะทิปต้องขอเช็คเสียงก่อน
หาอนาคตให้กับตัวเอง
โอเคเสียงใช้ได้ยอดเยี่ยมมาก
สาระความรู้ดีๆนะคะสำหรับคนที่อยากจะเปิด
ทิปขอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะขอทิปแชร์ก่อนนะคะ โอเคเราแชร์กันแล้วนะคะ ต้องแนะนำตัวก่อนนะคะว่าทิพย์เป็นใครเนาะ ทิพย์ชื่อน้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะ อดีตเนาะจากสาวโรงงานนะคะก่อนจะผันตัวเองนี่เลยมาเป็นช่างตัดผมชายเนาะอันนี้ก็คืออาศัยช่วงเวลาที่ยังไม่มีลูกค้ามาเนาะช่วงที่แบบเฮ้ยเรารอลูกค้าอยู่เนาะ เราก็ เข้ามาแบ่งปันสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆเพราะอะไรทิพย์เป็นคนหนึ่งที่มองหาโอกาสให้กับตัวเองเพราะทิพย์เชื่อว่าใครก็ตามที่ได้เจอทิพย์เขาก็จะต้องเป็นคนที่เหมือนทิพย์อ่ะเป็นคนที่เปิดโอกาสให้ตัวเองเพราะอะไรยุคนี้เนาะเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการมีหน้าร้านตอนแรกเราก็รู้สึกว่ามันดีแต่พอโรคภัยมันเข้ามามันไม่สามารถที่จะแบบว่าเขาเรียกอะไรใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้แล้วถูกไหมจะไปไหนมาไหนก็ลำบากเนี่ยขนาดตัวทิพย์เองทิพย์จะกลับบ้านต่างจังหวัดทิพย์ยังกลับไม่ได้เลยเพราะอะไรเพราะพื้นที่ที่เราอยู่มันก็สุ่มเสี่ยง พื้นที่บ้านเรามันก็เป็นเขตที่สุ่มเสี่ยงเหมือนกัน <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นนะเราก็เลยไม่ไปดีกว่านะไม่ไปดีกว่าเพราะอะไรกลับบ้านไปก็ต้อง กักตัวอีกถูกไหมนั่นแหละเราเลยมีความสุขอยู่อย่างนี้แหละนะแล้วการมีหน้าร้านนะคะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ เมื่อก่อนเนาะเรารู้สึกเฮ้ยดีเราภูมิใจที่แบบว่าเราสามารถมีหน้าร้านมีอาชีพได้ จากอดีตที่เคยเป็นสาวโรงงานมาเนาะก่อนจะผันตัวเองมาเป็นช่างตัดผมเนี่ยเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะทำงานเนี่ยเป็นลูกน้องเขาเป็นลูกจ้างเขาไปจนเกษียณเพราะเรามองว่าถ้าระหว่างเนี้ยเราไม่มองหาอาชีพอะไรให้กับตัวเองเลย เพื่อนๆเคยได้ยินคนหรือว่าเคยพบเจอคนที่แบบว่าเกษียณมาแล้วอะแต่เขาไม่มีอาชีพอะไรไหม หรือบางคนเป็นข้าราชการได้บำเหน็จบำนาญมาแต่เอามาซื้อรถซื้อบ้านสุดท้ายเงินมันก็หมดไงแล้วชีวิตเราจากเหลือต่อจากเนี้ยจะทำอะไรนะที่มีความรู้สึกอย่างเงี้ยระหว่างเนี้ยก็เลยแบบว่ามองหางานอะไรแบบก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาเป็นคนโชคดีอยู่หนึ่งอย่างก็คือ มักจะเปิดรับโอกาสดีๆที่เวลามีใครมาพูดอะไรเพราะที่มีความรู้สึกว่าเราไม่รู้เนาะว่าเราเนี่ยจะไปถูกจริตกับงานไหนแต่ถ้าเราสามารถจับงานได้ถูกกับตัวเราแล้วทำแล้วแบบมันไปได้อะ มันเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนพลุแตกอะนะเหมือนใครหลายๆคนที่จับถูกอาชีพแล้วจะทำให้เขาแบบโอ้โหแบบเจริญก้าวหน้ามากเนี่ยแหละแต่ด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยเราอะไม่ได้จบสูงความรู้เราแค่ม.6 ไงแต่ว่าทิปเขาเรียกไงอะ เรามองว่าเฮ้ยแต่เราอะเราคิดว่าตัวเราเองอะมีศักยภาพนะเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเพราะอะไรสังเกตไหมว่าปัจจุบันเนี้ยต่อให้คุณเรียนจบมาบางครั้งงานที่คุณทำอะมันไม่ใช่ความรู้ที่คุณได้เรียนมาเลยจริงไหมคะเนาะบางคนน่ะจบมาเยอะก็จริงอ่ะจบมาสูงได้ปริญญามาจริงแต่สุดท้ายออกมาขายของก็มีเห็นไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ความรู้นะคะในถ้าเป็นยุคก่อนมันอาจจะจำเป็นและสำคัญมากแต่ณปัจจุบันนี้ที่มันเข้าสู่โลกโซเชียลแล้วมันไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วแต่ทีนี้มันอยู่ที่ว่าวันนี้คุณน่ะจะมองหาโอกาสให้กับตัวเองไหมเนาะมันการพอทิปเนาะเริ่มมองเฮ้ยอาชีพอะไรที่จะทำให้เราแบบว่าสามารถแบบทำได้จนที่แบบว่า แบบเรียกอะไรอยู่ไปยาวๆจนแก่เลยนะก็เลยเลือกอาชีพตัดผมเพราะว่าตัดผมเนี่ยตอนแรกไม่ได้ตั้งใจทำผู้ชายนะตอนแรกไม่ได้ตั้งใจตัดผมชายตั้งใจว่าจะเรียนผู้หญิงเพราะมีความเข้าใจว่าผู้หญิงทำผู้หญิงผู้ชายก็ทำผู้ชายไปอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าอยากจะไปเรียนแต่ทีเนี้ย ด้วยความที่ว่าเราอะเนาะก็เป็นแค่สาวโรงงานอะเป็นสาวโรงงานอะกินค่าแรงรายวันอะ แต่เรามีรายจ่ายไงในแต่ละเดือนเราก็ต้องจัดสรรปันส่วนไปทำให้ไอ้ส่วนที่มีเงินเก็บเป็นเงินเก็บของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะน้อยแล้วกว่าที่เราจะได้ไปเรียนของผู้หญิงเนี่ยโหมันก็ใช้ต้นทุนค่อนข้างจะสูงทีนี้ได้มีน้องผู้ชายนะในที่ทำงานเขาก็แนะนำมาว่าเฮ้ยทำไมไม่ลองไปเรียนผู้ชายดูตอนนี้ผู้หญิงอ่ะเขาหันมาตัดผู้ชายกันเยอะมากเอาเรามีความสุขอ้าวตัดได้เหรอเงี้ยตัดได้ด้วยเหรออ่ะโอเคถ้าได้งั้นฉันไปก่อนเลยก็ไปจัดการหาที่หาทางเลยไปถามที่ร้านเลยนะทิพย์ต้องบอกก่อนนะคะว่าทิพย์จบ เขาเรียกนะเรียนเนาะทิพย์ไปเรียนกับร้านตัดผม จริงๆเลยทิพย์ไม่ได้ไปเรียนแบบตามสถาบัน เพราะเราคิดว่าเฮ้ยทิพย์ยังทำงานประจำอยู่นะยังทำงานเป็นสาวโรงงานอยู่แต่ว่าเราก็อยากเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกอะไรอยากจะสร้างอาชีพใหม่ให้กับตัวเอง นะทิพย์ก็เลยยอมเหนื่อยเพิ่มเป็น2เท่าไงเช้าไปทำงานอีกที่นึงเย็นก็ไปเรียนอีกนะยืนตั้งแต่ 5:30 ยันนู่นน่ะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะ ยืนต่อไปอีกทั้งที่ทำงานระหว่างวันก็ยืนก็เดินทั้งวันอยู่แล้วนะก็ไปต่ออีกหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยจะไปเหนื่อยเพิ่มทำไมแค่นี้ไม่พอหรอนะถ้าใครคิดอยู่แค่นี้ชีวิตคุณจะย่ำอยู่ที่เดิมคุณจะไม่มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเพราะอะไรมันไม่มีทางอะค่ะว่าที่คุณอยากจะได้อะไรใหม่ๆแต่คุณทำเหมือนเดิมๆแล้วคุณ จะได้สิ่งใหม่ ทิพย์เป็นคนที่หลายคนเนาะทิพย์ต้องบอกก่อนว่าคนในโรงงานเนาะที่ทิพย์ทำงานร่วมกันมาส่วนใหญ่เขาจะมองแบบชอบเสี่ยงโชคนะเล่นหวยรวยเบอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทิพย์เป็นคนที่ไม่ได้ชอบเสี่ยงโชคทางด้านนี้เราเลยมีความรู้สึกว่าเราชอบประกอบอาชีพดีกว่ามันได้รายได้แน่ๆเนาะได้รายได้แน่ๆทิพย์เลยไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเสี่ยงเกี่ยวกับพวกเรื่องดวงหรือว่าพวกเกี่ยวกับโชคทั้งหลายแหล่นะเราก็เลยมุ่งที่แบบว่าหาอาชีพดีกว่าทีเนี้ยเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบทางวิชาการนะทิพย์ก็เลยมุ่งมาทางด้านวิชาชีพดีกว่าคือเรียนแล้วสามารถเอามาประกอบอาชีพได้นี่แหละก็เลยลงทุนเนาะเรียน เช้าทำงานโรงงานตกเย็นมาเรียนตัดผมต่อ เวลาผ่านไปเนาะใช่เขาเรียกนะเวลาผ่านไป 5-6 เดือนเราเริ่มตัดผมเป็นแล้วทิพย์ก็เริ่มตัดกินเปอร์เซ็นต์กับทางร้านนั่นจึงเป็นเหตุให้ว่าทิพย์เริ่มมีรายได้2ทางเห็นไหมนี่แหละเพราะอะไรเพราะเราทำอะไรเพิ่มเราต้องได้อะไรเพิ่มอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยด้วยความที่แบบว่าเริ่มตัดสินใจตั้งแต่แรกแล้วไงว่าเฮ้ยไม่ได้อยากอยู่จนเกษียณทิพย์เลยเริ่มหาหนทางให้กับตัวเองนะพอเราเริ่มเป็นแล้วเนาะเริ่มแบบเฮ้ยสามารถแบบว่ามีรายได้2ทางทีเนี้ยด้วยความที่ว่าทิพย์เนี่ยทำโรงงานมันนานไงถึง19ปีเนาะความอิ่มตัวมันมีแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วเนาะที่เราจะปลดตัวเองจากตรงนั้นทิพย์ก็เลยออกจากการเป็นสาวโรงงานแล้วมาเปิดร้านตัดผมชายแต่เพื่อนๆรู้ไหม <laughs> ทิพย์มาเปิดร้านได้6เดือนนะ โควิดมาเลยมีความรู้สึกบอกโอ้โห มันเขาเรียกอะไรนะมัน ถ้าคิดในแนวบวกเนาะ มันคือ เรื่องราวที่มันเข้ามาทดสอบชีวิตเราอะ <laughs> นะทุกอย่างนะคะมันเป็นเขาเรียกอะไรนะมันเข้ามาเดี๋ยวแหละมันอยู่ที่ว่าวันนี้เราให้ความหมายกับมันยังไงนะถามว่าท้อไหมไม่ได้ท้อนะอันนี้พูดได้เลยนะว่าไม่เคยท้อกับเรื่องพวกนี้เพราะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างที่เราทำมาเนาะตั้งแต่คุณเริ่มทำงานมาจนถึงปัจจุบันทุกคนเจอปัญหามาหมดแล้วเห็นไหมคุณก็ยังผ่านมาได้เนี่ยคือว่าคุณก็คือคนเก่งคนหนึ่งแต่ทีเนี้ย พอทิพย์มาเปิดร้านเนาะภาวะโรคภัยมันมา เนี่ยไอ้ช่วงตรงเนี้ยแหละมันเป็นจุดเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งของชีวิตที่ว่าทิพย์ไม่ได้เจอเกี่ยวกับออนไลน์เพราะเมื่อก่อนหน้านั้นทิพย์ไม่เคยมองเกี่ยวกับออนไลน์เลยนะเพราะว่าเป็นคนที่ยอมรับเลยว่านิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่งคือเปิดรับโอกาสจริงแต่ทิพย์อะต่อต้านเกี่ยวกับการเรียนโซเชียลนะต้องพูดก่อนเพราะว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังกับชีวิตในการใช้ชีวิตไม่กินไม่เที่ยวไม่เล่นอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเรารู้ตัวว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นคนต้นทุนน้อยนะพ่อแม่ไม่ได้มีให้อยากจะสร้างอะไรในชีวิตคือต้องทำเองหาเองเก็บเอง ทิพย์ก็เลยแบบว่าเหมือนแหละเราต้องประคองตัวเองให้อยู่ในลู่อ่ะเราจะไม่วอกแวกไม่อะไรทั้งนั้นทีเนี้ยพอเราเห็นคนมานั่งเล่นเฟซบอกเลยว่าในตอนนั้นนะเราให้ค่าเลยว่ามันไร้สาระ คือพวกว่างงานพวกเว่นเวอร์ชอบแบบว่าโอ้โหทำกับข้าวก็โพสจะกินข้าวอะไรก็โพสจะไปเที่ยวก็โพสอะไรอย่างเงี้ยคือโพสทุกอย่างที่แบบมันลงไปในโซเชียลอะแล้วพอเราไปเล่ คือด้วยปกติเนาะก็เป็นคนที่แบบว่ามีเฟซไว้อย่างนั้นแหละไม่เคยใช้ประโยชน์อะไรกับเฟซเลยเพราะอย่างที่บอกที่มีความสุขเฮ้ยไร้สาระว่ะไม่เล่นน่ะ เราก็เลยเอาตัวเรานะคะมุ่งไปในที่ที่เราอยากจะทำมากกว่า ทีเนี้ยพอโรคภัยมันมา โรคภัยมันมาแต่สิ่งหนึ่งที่เราก็ทำเลยก็คือเราสั่งของทางออนไลน์ทีเนี้ยโอกาสเนี้ยพอเราได้เรียนรู้กับไอออนไลน์เนี่ยมันทำให้เราเริ่มมีความคิดว่าเฮ้ยวันนี้เราก็เป็นคนหนึ่งที่ควักเงินเนาะซื้อของออนไลน์แล้วทำไมเราไม่เอาไอ้โลกโซเชียลเนี่ยมาหาเงินบ้างนั่นจึงเป็นจุดเริ่มทำให้ทีมเริ่มคิดว่าว่ะ เราคงต้องเริ่มหัดเรียนรู้ด้านออนไลน์เป็นคนไม่ชอบขายของเป็นคนที่ไม่ชอบไปตื้อง้อขอใครเนาะเราก็เลยเริ่มแบบว่าต้องเริ่มเลือกด้วย เริ่มเลือกสิ่งที่เราจะทำด้วยณปัจจุบันเนี่ยเนาะออนไลน์มันมีเยอะใครถนัดขายของใครชอบขายของคุณทำไปเลย บอกได้เลยว่าตอนนี้ จะอยู่รอดได้ต้องทำออนไลน์ ทำไมที่พูดคำนี้ทั้งๆที่ตัวเองยังไม่ได้มีรายได้ทางด้านออนไลน์แต่ ทิปมีหน้าร้าน ข้อแรกทิปต้องลงทุนเงินเป็นก้อนจากเงินเก็บที่ทิปทำมาที่ทิปทำงานมาตลอดทั้งชีวิตข้อ2ทิปต้องจ่ายค่าเช่าที่ทุกเดือน ข้อ3ทิปต้องซื้อของเข้าร้าน นะอาจจะเดือนเว้นเดือนซึ่งมันคือรายจ่ายที่มันเป็นทุนที่เราจะต้องลงทุนหมุนเวียนอยู่ตลอด ข้อ4รายได้ที่เราจะได้มามันขึ้นอยู่กับจำนวนลูกค้า ข้อ5สภาวะ ต่างๆทั้งด้านเศรษฐกิจแล้วก็เนี่ยเห็นไหมพอโรคภัยมันมาเห็นไหมทุกอย่างเนี่ยมันเข้ามาหมดเลยกับคนที่มีหน้าร้านแต่คนที่อยู่บนโลกออนไลน์ อย่างแรกเลยคือคุณไม่ต้องมีหน้าร้านเห็นไหมเนี่ยคุณแค่มีพื้นที่อ่ะแค่เล็กๆคุณสามารถไลฟ์สดขายของไลฟ์สดแบ่งปันไลฟ์สดแบบว่าแนะนำอาชีพได้ เนี่ยแหละมันเลยเริ่มทำว่าทำไมเราไม่เคยคิดตั้งแต่แรกเพราะอะไรก็บอกแล้วไงว่าเพราะเราเนี่ยแหละปิดกั้นตัวเองปฏิเสธตัวเองแต่พอวันนี้เราได้มาเรียนรู้กับออนไลน์ทิปไปเจอคลิปอยู่คลิปหนึ่ง คุณยายอ่ะอายุเกือบ70อ่ะเขาลุกขึ้นมาไลฟ์สดขายเสื้อผ้าแล้วเขามีรายได้วันหนึ่งตก 3,000 บาทอ่ะมันทำให้เฮ้ย ฉันไปมุดอยู่ตรงไหนมาเนี่ยทำไมแบบโอ้โหแบบตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่าแบบ เราพลาดอ่ะเราพลาดที่ว่าเราเป็นคนที่ปฏิเสธโลกโซเชียลแต่หลายคน เมื่อก่อนเราใช้ทำอะไรดูหนังฟังเพลงหาความบันเทิงให้ตัวเองหรือพูดง่ายๆบางทีเอาไปเผือกเรื่องชาวบ้านถูกไหมแต่เราไม่เคยใช้ประโยชน์ไงทิปเชื่อว่าใครหลายๆคนเป็นแบบทิปทีเนี้ยพอเรามันเกิดสภาวะแบบนี้มันเริ่มทำให้ทิปคิดไงเริ่มพลิกความคิดของตัวเองแต่บอกแล้วไงว่าดีอยู่อย่างหนึ่งที่เป็นคนเปิดโอกาสให้ตัวเอง ทิปก็เลยบอกเอ้า ในเมื่อเราแบบเขาเรียกไงขนาดคนที่เขาแก่กว่าเราอ่ะเขายังสามารถมีศักยภาพที่ทำได้แล้วเราอ่ะถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่อยากมีอนาคตอยากมีอาชีพอ่ะ อยากให้ทำให้พ่อแม่สบายเฮ้ยทำไมเราไม่ลองบ้าง เนี่ยแหละมันเลยเริ่มทำให้เราแบบอ่ะเริ่มเลือกไงเฮ้ยขายของเราไม่ชอบอ่ะ แต่ทีเนี้ยทิพย์ได้ไปมีโอกาสเจอกับธุรกิจตัวหนึ่งไงที่แบบว่าเนี่ยวันเนี้ยที่ทิพย์เอามาแบ่งปันโดยที่ทิพย์ไม่ต้องมาขายของ เรามีความสุขเฮ้ยเราชอบแบบเนี้ยเพราะอะไร ไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องส่งของไม่ต้องสต็อกไม่ต้องซื้อซ้ำโหมันโคตรดีเลยแน่อยากรู้แล้วใช่ไหมว่ามันคือธุรกิจอะไรนะ เนี่ยแหละมันสามารถทำควบคู่กับงานประจำได้เห็นไหมทิปรอลูกค้าทิปก็นะมีเวลาว่างช่วงนี้ก็เอามาแบ่งปันความรู้กันนะธุรกิจที่ทิปมันจะมาแบ่งปันวันนี้นะคะมันชื่อว่าธุรกิจ Crowd1 นะธุรกิจ Crowd1 มันคืออะไร เป็นธุรกิจแพลตฟอร์มเป็นธุรกิจน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในประเทศไทยคนไทยยังไม่รู้จักรู้จักเป็นส่วนน้อยมากแต่มันเกิดขึ้นมาแล้ว2ปีคำว่าแพลตฟอร์มบางคนฟังปุ๊บเฮ้ยอะไรว่าคือแพลตฟอร์มงงๆบางคนพอได้ยินแพลตฟอร์มออกเลยบอกเลยนะว่า คุณรู้ตัวไหมที่คุณมาเจอกับทิพย์วันนี้คุณก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้แพลตฟอร์มของ Facebook เหมือนกันการที่ทิพย์ออกมาไลฟ์สดทิพย์ก็ใช้แพลตฟอร์มของ Facebook ในการแบ่งปันความรู้เหมือนกันแพลตฟอร์มคุณใช้ในชีวิตประจำวันแต่แค่เราไม่รู้ว่าอ๋ออีเนี่ยมันคือแพลตฟอร์ม Line Facebook Instagram Shopee Lazada Grab Foodpanda พวกนี้คือแพลตฟอร์มทั้งหมดแต่ว่าเราใช้สิ่งเหล่านี้เป็นสื่อกลางในการที่เราจะไปใช้บริการกับร้านค้าแค่นั้นเอง วันนี้คุณจองรถจองโรงแรมเห็นไหมคุณก็ใช้ผ่าน แพลตฟอร์มเหมือนกันแต่เราแค่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแต่เราแค่เขาเรียกอะไรนะมันเป็นสื่อกลางที่เราเกิดความสะดวกสบายแต่มันไม่ได้ทำให้เรามีรายได้รู้ไหมว่าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาเล่น Facebook นะคะ แต่คุณไม่ได้อะไรจาก Facebook แต่ Facebook อ่ะเขาเอาฐานข้อมูลของพวกเราเนี่ยแหละเอาไปทำการตลาด Facebook ออกมา เพื่ออะไรให้คนอ่ะสานสัมพันธ์กันถูกไหมคุณสังเกตไหมว่าคุณนะจะเจอเพื่อนเก่าๆโอ้โหบางคนตั้งแต่เรียนประถมอ่ะ ใช่ไหมคุณสามารถแบบว่าเจอกันได้ในโลกของโซเชียลแบบนี้นั่นแหละเพราะอะไรเพราะเราเคยใส่ข้อมูลไงว่าเราเคยเรียนที่ไหนจบจากไหนประถมจากที่ไหนมัธยมจากที่ไหนมหาลัยจากที่ไหนนั่นแหละเขาเชื่อมข้อมูลเหล่านี้เราถึงได้มาเจอเพื่อนเก่าไง เห็นไหมเขานะมีข้อมูลเราแล้วเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปเราใช้ Facebook เพื่ออะไรก็อย่างที่บอกไงเนาะสื่อสารกับเพื่อนหรือไม่ก็โพสต์ในสิ่งที่เรารู้สึกดีมีความสุข นั่นแหละเป็นการยืนยันว่าเรายังคงมีตัวตนอยู่ Facebook เขาก็เลยใช้ตรงนี้ไปทำการตลาด แต่ใครก็ตามนะคะที่เขาเรียกอะไรนะตอนนี้มันโลกโซเชียลเนาะทุกคนขึ้นลุกมาขายสินค้าคนที่มาโพสต์หน้าเฟซคุณสังเกตไหมคุณจะโดนถามอยู่เรื่อยๆเลยคุณขายสินค้าใช่ไหมเนี่ยแหละเขาไม่ได้ให้เราใช้ ทางด้านนี้ไงแต่เขาก็ไม่ได้ใจร้ายเขาให้เราไปเปิดเพจในการขายสินค้าได้แล้วแชร์เข้าไปในกลุ่มต่างๆที่อยู่ในเฟซเหมือนกันถูกไหมแต่ว่ามันเขาเรียกอะไรนะมันทำให้เราเกิดรายได้ได้แต่ว่า มันมีโอกาสน้อยที่คนจะเจอเพจของเราทีเนี้ย เพจในประเทศไทยเนี่ยเยอะมากไม่รู้แบบโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่อ่ะบางคนนะแค่คนเดียวสร้างเกือบเป็นร้อยก็มีเนาะ บางคน ขายของเยอะมีสินค้าเยอะ บางคนนะโอ้โห40-50 เพจต่อคนเขาก็เลยไม่รู้ว่า จะโปรโมทใครดี สิ่งที่เขาออกแบบมาอีกอย่างก็คือคุณต้องยิง ad การยิง ad จะบอกให้เหมือนกับให้ Facebook รู้อะว่าเนี่ยแหละคุณต้องการให้เขาโปรโมททีนี้การยิง ad เนี่ยมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายถูกไหมแล้วทีเนี้ยที่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีต้นทุนในด้านนั้นด้วยไงแล้วการยิง ad ไม่ใช่จะสุ่ม4สุ่ม5ยิงไปคุณก็ต้องมีความรู้เรื่อง ad อีกทีเนี้ยทิปก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เลยนี่แหละมันจึงทำให้ความรู้สึกว่าอุ้ยถ้าเราจะลุกขึ้นมาทำแบบเนี้ยเราต้องเรียนรู้อะไรเยอะมากอะในการขายสินค้าที่มันเป็นแบบเป็นชิ้นน่ะที่มันจับต้องได้นะแต่Crowd1 เขาสินค้าของเขาเป็นสินค้าด้านความรู้วันนี้คุณมีทุนน้อยคุณก็เริ่มต้นได้ด้วย109ยูโรหรือประมาณ 4,400 บาทนะมันสามารถทำให้คุณเนี่ยมีธุรกิจได้ ถามว่าวันนี้เงิน 4,000 น่ะ 4,400 บาทถ้าอยู่ในมือคุณใช่คุณอาจจะใช้อะไรก็ได้คุณมีสิทธิ์ที่จะใช้แต่แค่วันสองวันคุณก็หมดแต่ถ้าเงิน 4,400 บาทนี้คุณเอามาลงทุนกับCrowd1คุณจะรู้ว่ามันคุ้มค่าอย่างไรอย่างแรกนะตอนนี้Crowd1อะที่ต้องบอกก่อนว่าCrowd1เนี่ยนะมันเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมจำนวนคนเหมือนกับ Facebook เลยแต่คุณไม่ได้เข้ามาฟรีไม่ได้เข้ามาเล่นฟรีเหมือนกับ Facebook คุณใช้เงิน 4,000 นะ 4,400 บาทเนี่ยซื้อแพ็กเกจการเรียนรู้ซึ่งเป็นสินค้าของCrowd1เมื่อคุณซื้อแพ็กเกจการเรียนรู้นะมันจะส่งตรงเข้ามือถือของคุณเลยข้อดีคือเห็นไหมคุณซื้อปุ๊บคุณได้เลยคุณได้ใบเสร็จเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิดกฎหมายที่สำคัญคือถ้าคุณเข้ามาทำคุณไม่ต้องเสียค่าขนส่งคุณไม่ต้องสต็อกคุณไม่ต้องซื้อซ้ำเพราะแพ็กเกจการเรียนรู้มันเป็นความรู้ที่จะเอามาพัฒนาความคิดของเราทั้งเกี่ยวกับการธุรกิจในการที่คุณจะเอาไปต่อยอดในทำเกี่ยวกับธุรกิจของคุณ เขาเขียนขึ้นมาหนึ่งครั้งอ่ะมันจบแล้วไงคุณซื้อแล้วอยู่ไปตลอดยันลูกยันหลานได้เลยนะไม่มีวันหมดอายุ หรือคุณจะบอกว่าคุณเริ่มทำเสร็จคุณเริ่มเบื่อคุณหยุดเอาไว้ก่อนแล้ว2ปี5ปีคุณกลับมาทำแพ็กเกจนี้ก็ยังอยู่กับคุณความรู้นี้ก็ยังอยู่ให้คุณอยู่ที่เดิม ไม่มีวันหมดอายุไปเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมาซื้อซ้ำไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องสต็อกสินค้าเนี่ยแหละมันจึงเป็นเหตุให้ว่าทำไมทิปเข้ามาเลือกทำCrowd1นะอย่างที่บอกCrowd1เขาทำให้เราเนี่ยรวบรวมจำนวนคนหาคนมาให้เขา เพราะฉะนั้นทิปไม่ต้องไปแบกไปหาไม่ต้องไปแพ็คสินค้าไม่ต้องไปแบบพวกเคอรี่ไปไปรษณีย์ไปส่งของ นั่นจึงเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่ร้านแล้วแบบทำสิ่งนี้ได้เนี่ยแหละมันเริ่มแบบมองไงแต่ถ้าใครชอบขายของนะคุณก็ทำต่อไปไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะคนเรามันยังต้องกินต้องใช้อยู่เป็นเรื่องปกติแต่อันเนี้ยทิปแค่มีความสุขเฮ้ยเลือกแบบนี้แล้วมันเหมาะกับตัวเองนะมันเหมาะกับตัวเองทิปก็เลยเลือกแบบนี้แล้วที่สำคัญคือชอบตรงที่แบบว่าไม่ต้องสต็อกไม่ต้องซื้อซ้ำ ไม่หมดอายุมันโคตรเจ๋งนะในความรู้สึกทิปที่ว่ามันโคตรเจ๋งอะแล้วหน้าที่ของเรานะที่ถ้าเกิดเราเข้ามาอยู่ใน Crowd1 เราเข้ามาเรียนรู้ว่า Crowd1 มันคืออะไรและนี่ก็คืออีกหนึ่งการเขาเรียกหนึ่งการกระทำที่เราต้องทำคือออกมาแบ่งปัน ให้กับผู้คนรู้ว่า Crowd1 มันคืออะไร เขาเอารายได้จากตรงไหนมาจ่ายให้เรานะวันนี้ Crowd1 นะคะ เขารวบรวมจำนวนคนแล้วเคลื่อนจำนวนคนนี้ไปจำกับธุรกิจที่มันมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้น Crowd1 นะคุณไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลยเพราะอะไรเพราะโปรแกรม Crowd1 ก็เป็นคนเขียน เขาเขียนมาใช้หลักเงินใช้เขาเรียกนะเงินอะเป็นหลักร้อยล้านในการเขียนโปรแกรมความรู้ขึ้นมาแต่เขาเปิดโอกาสให้เราเข้ามาร่วมทุนกับเขาด้วยเงิน 4,360 บาทเนี่ยที่ทิพย์บอกเนี่ยทุนเริ่มทุนเนี่ย มันน้อยไง 4,360 บาทสำหรับบางคนมันอาจจะเยอะแต่อย่างที่ทิพย์บอกไงถ้าคุณใช้จ่ายไปแค่ไม่กี่วันนั้นก็หมดแต่ถ้าวันนี้คุณเอามาลงทุนกับ Crowd1 แล้วคุณมีรายได้กลับมาได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนหรือบางคนได้เป็นหลักล้านคุณว่ามันคุ้มไหม คุณว่ามันคุ้มไหมกับการที่คุณอ่ะจะมาเป็นส่วนหนึ่งร่วมลงทุนกับเขาอย่างที่บอกวันนี้คุณไม่ต้องเสี่ยงไงคุณเสี่ยงอะไรต้องถามก่อนคุณเสี่ยงอะไรในเมื่อ Crowd1 เขาเป็นคนลงทุนหมดเลยนะแล้วแผนรายได้ที่เขาให้เราเนี่ยที่บอกเลยว่า มันเยอะอะนะมันเยอะแล้วมันก็คุ้มค่า แต่วันนี้คุณต้องเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาเรียนรู้ถ้าคุณไม่เรียนรู้เลยนะที่บอกเลยว่าธุรกิจนี้ไม่เหมาะกับคุณนะเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้มีสินค้าให้เราจับต้อง
หมดยัง จะเที่ยงแล้ว
ตายแล้วเพื่อนๆลูกค้าที่มา <laughs> รีบไหมคะคุณลูกค้าคะ
จะเที่ยงแล้วค่ะ
ตายแล้ว
แป๊บหนึ่งบอกแล้วเลย
<laughs> โอเคนะ ลูกค้าที่มาที่ต้องไปตัดผมแล้วเห็นไหมเนี่ยแหละมันคือเขาเรียกนะความสดของจริง <laughs> นะ เดี๋ยวโอกาสหน้าที่มาแบ่งปันใหม่นะคะ Crowd1 ถ้าคุณอยากจะรู้นะถ้าคุณอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรคุณลองไป search รายละเอียดอยู่ในYouTube เยอะแยะมากมายนะคะวันนี้การที่ทิปเอามาแบ่งปันคือแค่นำธุรกิจมาบอกกล่าวแต่ถ้าคุณอยากจะรู้รายละเอียดคุณต้องไปศึกษาก่อนอย่าเพิ่งมาลงทุนจนกว่าคุณจะรู้รายละเอียดก่อนนะเพราะว่าเขาเรียกอะไรนะเงินทุกบาทมันมีค่าเพราะทิปก็เป็นคนหนึ่งที่ทำมาหากินเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มาหลอกกันเราเอาความจริงใจมาบอกกันไปศึกษารายละเอียดก่อนแล้วคุณค่อยตัดสินใจเอาว่าไอ้เงิน 4,400 ที่ทิปบอกเนี่ยมันคุ้มค่ากับการลงทุนไหมที่คุณจะมาเป็นหุ้นส่วนกับแพลตฟอร์มที่จะทำให้รายได้คุณได้นะวันนี้อยู่เฉยๆก็ไม่ได้เกิดอะไรกับชีวิตลองหาอะไรเพิ่มมาสักนิดแล้วชีวิตคุณอาจจะดีขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เนาะทิปไปก่อนแล้วทิปจะมาแบ่งปันสิ่งดีเหล่านี้กับเพื่อนๆใหม่นะคะสวัสดีค่ะ